อันนี้ปุ๋ยยังไม่ถึงนะ โอ้ พรุ่งนี้จะใส่กางเกงอะไรเนาะมา มันควรจะเป็นบูทเป็นกางเกง ที่ ขายาวแล้วก็เป็นบูทนะคะ มันถึงจะ อยู่อย่างนี้ได้ ถ้าอย่างนั้น เราจะหว่านปุ๋ยค่อนข้างยากนิดนึง ตอนนี้ตรงนี้น่าจะ ปลูกต้นไม้ได้สวยนะ เพราะว่า หนึ่งดินเขาสวย ตรงนี้เดี๋ยว เราลงต้นไม้ไว้ อันนี้น้ำมีน้ำละเห็นไหม งานนี้มีน้ำละ แต่ไม่เสมอกัน หว่านปุ๋ยต้องหว่านให้สวย อันนี้ เกิดไหมเอ่ยตรงนี้ เกิดอยู่นะ ต้องใช้ถุงมือด้วย เอาถุงมือมาด้วยดีกว่า เกิดไหมเอ่ย จี โอ้โห นี่ก็เกิดแล้วนะคะต้นไม้ เกิดละอันนี้เริ่มใหญ่ละ ต้นนี้เริ่มใหญ่ละโอ้โหใหญ่จัง ขอให้แต่ว่ามัน เขาเกิดได้ ติด ก็ไม่มีปัญหาละ นี่อันนี้ นี่ก็เกิดละ แค่ปีเดียว2 ปีเข้ามาปีที่2นี่เองถ้าได้ใส่ปุ๋ยด้วยนี่โอ้โห จะแซ่บเวอร์ ตอนนี้ด้วยนะคะใหญ่ละใหญ่ละ ตอนนี้ใหญ่ละตอนนั้นเลยอยู่อีกต้นหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ ลง